โอเคก็สวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบพี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันพฤหัสที่ 13 พฤษภานะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจมากครับผมเป็นวันที่พี่เสือลงเพลงใหม่ครับผมตบมือฮะ ก็ขออนุญาตพี่เสือด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงใหม่กันดีกว่านะครับชื่อเพลงว่าถามเจ้าดวงจันทร์นะครับทุกคนฮะโอเคนะครับผมเพลงนี้นะครับก็ได้นางเอกพี่มุก นะครับผมพี่มุกใช่น่าจะ พี่มุกน้องพี่กี้นะครับผมในครอบครัวหูฟ้านั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเพลงนี้บอกเลย ว่าน่าจะ สุดนะครับผมไปดูกันเลยครับผมไปครับ เชี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ได้แต่ถามเจ้าดวงจันทร์ว่าเธอนั้นอยู่ที่ใด โทพี่คิดถึงเจ้าคนงามเมื่อเราต้องจากกันไกล
อุ้ย MV ดีอ่ะทุกคน
โอ้ดวงตะวันตัวเธอยังจำกันได้หรือเปล่า เรื่องราวของเราและเธอยังจำมันได้หรือเปล่า ยังจำมันได้หรือเปล่า
เชดโด
โอ้
MV ดีมาก
ความสัมพันธ์และทุกเรื่องราว
เป็นแบบ เขาเหมือนแบบย้อนไปอดีตอะไรอย่างเงี้ย
เรากอดกัน
ดูดีดี
ใต้แสงประดับฟ้า และมีกันไม่เคยจะเหนื่อยล้า แต่แล้ววันนี้เราก็จากกันดวงใจของฉันเหมือนกับถูกพังยังจำได้ไหมที่เรากอดกัน ตัวฉันไม่เคยจะลืมเรื่องราวที่เจอโอ้เจ้าดวงจันทร์ทำไมตัวเธอต้องเมินบางครั้งยังคิดถึงเธอเหลือเกินจะผ่านไปนานเท่าไรฉันก็ยังรักเหมือนเดิม คิดถึงน้องครานเมื่อดวงตะวันมัน ลาลับ็
เย ดพี่มุกสวยมากทุกคน
ทำให้ดวงใจฉันทรมาน พี่ได้แต่ถามเจ้าดวงจันทร์ว่าเธอนั้นอยู่ที่ใด ตัวพี่คิดถึงเจ้าคนงามเมื่อเราต้องจากกันไกล โอ้ดวงตะวันตัวเธอยังจำกันได้หรือเป่ล่า
นี เย็ดโดมีการโอบ
เรื่องราวของเราและเธอยังจำมันได้หรือเปล่า ยังจำมันได้หรือเปล่าจะผ่านมานานแต่ใจก็ยังจะคิดถึงเธอ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ยถึงลำลาแล้วเธอต้องไป อาจไม่มีเงินทองมากมายแต่ใจก็ยังมีเธอ ใจของฉันก็วนกระวายเมื่อเรานั้นไม่ได้เจอ ทุกทุกคืนก่อนนอนเมื่อไม่มีเธอต้องนอนกอดหมอนหากดวงจันทร์นั้นยอมให้เธอกลับมาฉันก็พร้อมจะรักเธอคิดถึงดวงครานเมื่อดวง่ตะวันมัน
นี
ลาลับ
เท่ว่ะ
ทำให้ดวงใจฉันทรมาน
พี่เสือหล่อมาก
ให้ได้แต่ถามเจ้าดวงจันทร์ว่าเธอนั้นอยู่ที่ใด ตัวพี่คิดถึงเจ้าคนงามเมื่อเราต้องจากกันไกล โอ้ดวงตะวันตัวเธอยังจำกันได้หรือเปล่า เรื่องราวของเราและเธอยังจำมันได้หรือเปล่า ยังจำมันได้หรือ็เปล่า
เย ด พี่มุก เชีย
เอา
นักศึกษาว่ะ
ความสัมพันธ์และทุกเรื่องราว
ตามหาแล้ว หาเจอไหมอ่ะ เชดชนกัน
จำกันได้หรือเปล่า
เชโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย MV ดีว่ะทุกคน โหทุกคนครับ MV ดีมากทุกคนครับผมคือแบบบอกเลยว่า MV นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบ ใน อันดับที่เท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมชอบมากผมคือถ้าให้คะแนนเนี่ยผมบอกเลยผมให้ แบบ ด้วยการถ่ายแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยผมว่า ถ่ายดีอะแล้วผมชอบมากครับผมก็ ผมให้คะแนนเต็ม8เลยแล้วกันนะครับผม 8.5.7 เลยก็ได้อะผมให้9เลย ผมไม่รู้อะแต่คนอื่นให้เท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมให้ 9.5 ครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมให้คะแนน 9.5 เพราะว่า เพลงนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง โดดเด่นเรื่อง ย้อนอดีต ระลึกชาติอะไรอย่างเงี้ยแม่งแบบ เฮ้ยแม่ง สุดยอดครับผมเป็น MV ที่น่ารักครับผมเป็น MV ที่ ฟังแล้วเพลินหูครับผมก็บอกเลยว่าใครที่ชอบฟังเพลงแนวพวกแบบนี้นะครับสามารถชมได้ที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมก็ไปชมกันได้นะครับผมไปติชมไป ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ใครอยากให้ผม reaction เพลงอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมโอเคเนาะไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปดูกันเยอะๆด้วยนะคน MV ดีมากครับผมไปละ